ครับพี่น้อง เมื่อเฮ็ดแล้วก็ให้ลูกให้หลานนะครับ มาปักดอกผึ้งครับ ให้ลูกให้หลานมาปักดอกผึ้งครับ
จำเสียงของพี่ได้หรือเปล่า เพลงรักเราได้ไหม เคยฝากความไว้แนบในกลางใจนา
คุณครับ คุณแม่เจ้าของงานเพิ่นครับ กำลังใส่แมสอยู่เพิ่นครับ
สีหน้าก็บ่ทันได้บ่ สีหน้าก็บ่แล้ว
บ่ทันแล้ว โอ้ ครับ เพิ่นยังว่าสีหน้าบ่ทันแล้ว เพิ่นว่า ช่างเพิ่นมาบอกครับ
บันไดก็ยัง
บันไดก็ยังว่าซั่น บ่เป็นหยังครับ ค่อยเฮ็ดไปนำ กินข้าวไปนำครับ นะครับ สีหน้ายังบ่ทันแล้ว บอกง่ายๆ คือปิดหน้าจั่วนะครับ ปิดหน้าจั่วยังบ่ได้ทำเนาะครับเนาะ ครับ ขอบคุณครับ